แฟนๆ Coreball Cafe ครับ เราจบศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ไปหลายวันละ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าสู่ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก กันนะฮะ แข่งขันกันที่ประเทศเม็กซิโก สหรัฐอเมริกาและแคนาดา สาม ประเทศนี้เป็นเจ้าภาพร่วมนะ อืม ระหว่างเดือนมิถุนาถึงกรกฎาในอีก สอง ปีข้างหน้าฮะ ก็แข่งกัน หนึ่ง เดือนกับอีก แปด วันเลยฮะ นั่นเป็นเพราะว่าฟุตบอลโลกคราวหน้าจะมี สี่สิบแปด ทีม <laughs> ดูฟีฟ่าแม่งทำกับฟุตบอลโลก โอ้โห มึงนี่หิวเงินซะจนแบบทำบอลโลกเละเทะเลย จริงๆ แม่งเละเทะตั้งแต่ตอนกาตาร์เป็นเจ้าภาพแล้ว นี่คือการคอร์รัปชันที่แบบโอ้โหโหฬารเลยนะ หวานเจี๊ยบเลยฟีฟ่า <laughs> อัปเดตราคาแชมป์ในอีก สอง ปีข้างหน้าหน่อย บราซิลกับฝรั่งเศสนี่เต็งหนึ่งคู่กันนะหนึ่งจ่ายหก อังกฤษกับสเปนหนึ่งจ่ายเจ็ดนะฮะ อาร์เจนตินาเต็งห้านะฮะหนึ่งจ่ายสิบ เท่ากับเยอรมันนี่ โปรตุเกสหนึ่งจ่ายสิบสี่ ฮอลแลนด์หนึ่งจ่ายสิบหก อิตาลีหนึ่งจ่ายยี่สิบ เบลเยียมกับอุรุกวัยหนึ่งจ่ายยี่สิบห้า บราซิลนี่ก็เขาเขาก็เต็งหนึ่งกับทุกสมัยอยู่แล้วนะ แต่ครั้งสุดท้ายที่ได้แชมป์บอลโลกต้องสมัยโล้นทองคำโรนัลโดเลยนะ ปี สองพันสอง ที่ชนะเยอรมัน สองศูนย์ นะ ก็หลังจากนั้นอีกห้าครั้งไม่ได้นะฮะ ปี สองพันหก นี่อิตาลีได้ สเปนได้ สองพันสิบ เยอรมนีได้ สองพันสิบสี่ ฝรั่งเศส สองพันสิบแปด และล่าสุดอาร์เจนตินา สองพันยี่สิบสอง อาร์เจนตินานี่ต่อยอดดีเลยกันนะฮะ ได้โคปป้า สองพันยี่สิบ มาได้บอลโลก สองพันยี่สิบสอง และโคปป้าอเมริกานะฮะ สองพันยี่สิบสี่ อีกฮะ เนี่ยบราซิลนี่ยังไม่สามารถผ่านด่านโคลอมเบียได้ด้วยซ้ำ แต่ฟ้าขาว เมสซี่ก็ยิ่งเวลาผ่านไปก็จะยิ่งเลยจุดสุดยอดไปนะฮะ และตัวสำคัญอย่างดีมาเรียแล้วก็โอตาเมนดี้ ก็ เลิกเล่นไปแล้วนะ retire ทีมชาติไปละเขาไม่น่าจะแกร่งเท่ากับปี สองพันยี่สิบสอง นะ ฝรั่งเศสถ้ามีเดชองนำทีมอยู่นะแม้ว่าแม่งก็เหมือนเดิมอะเอาไปแล้วอะถึงแม้จะมีเอ็มบัปเป้แต่เราเห็นแล้วว่าในยูโร สองพันยี่สิบสี่ ไม่มีพิษสงเลยนะฮะ สิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษ แล้วรอดูก่อนว่าพอตเตอร์ คาสลีย์หรือเอ็ดดี้ฮาวจะได้ทำทีม แล้วดูแนวทางของสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ เอฟ เอ ฮะ แม่งบอกว่า อ๋อ เซาเกตเขาทำทีมเกมรับมากใช่ไหมเดี๋ยวกูจะเอาเกมรุกจัดเลย นี่มีข่าวแองปอสเตโคกูกุนซือสเปอร์มึงจะทำรุกจัดแบบสุดขั้วเลยทีนี้ เฮ้ย นี่มันคิดอย่างนี้เหรอว่าปอสเตโคกูนักข่าวไปถามเขาบอกว่า อ๋อ ตอนที่ข่าวมาผมไม่รู้เรื่องเลย ผมนอนหลับอยู่ <laughs> โอ้ นั่นแปลว่าเต็งหนึ่งที่แท้จริงน่าจะเป็นกระทิงดุสเปนนะฮะ เราเห็นมาแล้วว่ายูโร สองพันยี่สิบสี่ พวกเขาร้ายกาจขนาดไหน และอีก สอง ปีข้างหน้ากระดูกของนิโก้วิลเลียมส์กับลามินยามานจะยิ่งแข็งกว่านี้นะฮะ ถ้าสเปนสามารถหากองหน้าที่สดกว่าและดีกว่าโมราต้าได้ นั่นแปลว่าพวกเขาอาจจะไร้เทียมทานก็ได้ อินซิเล็กเยอรมันน่าจะเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวนะฮะ ยูเลียนนาเกลมันทำทีมเราเห็นว่าว่าพวกเขาดีขึ้นดีขึ้น นั่นแปลว่าเยอรมันอีก สอง ปีข้างหน้าน่ากลัวนะฮะโปรตุเกสถ้าโรนัลโดสามารถที่จะทำใจได้ว่ากูไม่ต้องสตาร์ตตัวจริง กูไม่ต้องทำทุกอย่างของทีมก็ได้ ลงเล่นครึ่งชั่วโมงสุดท้ายน่าจะช่วยน้องๆได้เยอะนะฮะบอลขาขึ้นอย่างอุรุกวัยหรือฮอลแลนด์ก็น่าจับตามองรวมทั้งโคลอมเบียด้วย อาจจะสอดแทรกในอีก สอง ปีข้างหน้าได้นะแต่ถึงตรงนี้นะแมวเลือกสเปนเอาไว้ก่อนว่าเป็นเต็งหนึ่งที่มีโอกาสหวานเจี๊ ยบในอีก สอง ปีข้างหน้า ส่วนบอลหวานเจี๊ยบคืนนี้นะฮะบราซิลซีรีบีนะแม่มองว่าซานโตสนะฮะจะมีแต้มที่บ้านวีลาโนวาและเกมิโอโนโวลิซอนติโนนะฮะจะชนะชาเปโคเอนเซ่ส่วนบอลอาร์เจนตินาฮะน้าแมวเลือกไปที่อาร์เจนติโนจูเนียร์ครับจะชนะ ซี เอ ติเกรได้ครับผม